มาดูข่าวนี้ที่ว่อนในโซเชียลนะคะ แม่เด็กขายถั่วต้มค่ะร่ำไห้ทั้งน้ำตาวอนโซเชียลเห็นใจนะคะ ตอนนี้ลำบากมาก อยากได้งานทำด้านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาเร่งติดตามเข้าช่วยเหลือค่ะ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ภายในซอยแจ่มแจ้งตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปที่บ้านนางสสิมาพรมวยดีหรือกิ่งอายุ 32 ปี แม่ของน้องโชกุนอายุ 3 ปี 3 เดือน และน้องนัทอายุ 1 ปี 3 เดือน ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูก 2 คนนะคะ เป็นคนที่ปรากฏในคลิปที่มีการโพสต์ลงโซเชียล แม่พาเด็กมาปล่อยให้เดินเร่ขายถั่วตอนดึกตามร้านอาหารและสถานบันเทิง พลเมืองดีสงสารเด็กนะคะ พยายามเข้าไปสอบถามที่มาที่ไป แต่ฝ่ายหญิงไม่พอใจจนมีปากเสียงกันขึ้น ชาวบ้านเผยเห็นว่าแม่ถือไม้เรียวแล้วก็ตบหน้าลูกนะคะ จึงต้องการความเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
นางกิ่งผู้เป็นแม่เปิดใจผู้สื่อข่าวว่าวันนั้นตนออกไปขายของนะครับพอดีลูกกวนอยากกินเฟรนช์ฟรายชีสจึงบอกลูกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยวกลับไปซื้อที่ฟลอริดาแต่ลูกร้องครับจะเอาอะไรก็ต้องเอาให้ได้ตนเห็นลูกค้าเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นก็เลยบอกให้ลูกไปขายของก่อนแล้วจะไปซื้อให้ลูกก็เดินลงไปจากรถตนเรียกให้ลูกกลับมาแต่ลูกไม่ยอมกลับจึงโมโหนะครับแต่ยืนยันว่าไม่ได้ไล่ลูกให้ไปรอบสองเหมือนที่เป็นข่าวนะครับเผยว่าลูกชายชอบเอาแต่ใจถ้าไม่ได้ดั่งใจก็จะยืนร้องแล้วก็ชอบร้องง่ายฮองงอแงนะครับบอกให้ขึ้นรถก็ไม่ยอมขึ้นตนจึงขู่ว่าถ้าไม่ขึ้นจะตีให้ตายบังเอิญมีผู้ชายเดินมาก็เลยมีการโต้เถียงกันขึ้นนะครับคุณกิ่งยังบอกอีกว่าปกติตนจะลงไปขายของเองด้วยแต่ล่าสุดเพิ่งโดนรถชนยังปวดเท้าอยู่ก็เลยให้ลูกเนี่ยลงไปขายถั่วต้มคนเดียวให้พอได้เงินมาใช้จ่ายแต่ละวันนะครับหลังจากมีกระแสโซเชียลตอนนี้รู้สึกเครียดมากเพราะว่าดูข่าวดูคอมเมนต์คือว่าดูว่าคุณกิ่งเนี่ยผิดเต็มๆโดยที่เขาไม่ได้มาถามอะไรก่อนนะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงถามแต่คนถ่ายคลิปครับ
ส่วนตอนนี้นะคะลำบากมากของก็ไม่มีขายไม่มีเงินใช้จ่าย เพราะเกรงว่าถ้าไปขายก็จะมีคนมาต่อว่าอีก จึงอยากให้สังคมเห็นใจว่าตนลำบาก เลยให้ลูกลงไปขายของ ตอนนี้ไม่มีญาติพ่อของลูกก็เสียไปแล้ว ล่าสุดเรื่องนี้นะคะ ทางด้านสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาได้มีการติดต่อขอเข้ามาให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้แล้ว เบื้องต้นจะหางานให้ทำโดยที่จะไม่ให้ห่างจากลูกนั่นเองค่ะ